เอาครับ
เอาเลยนะเอาเลยนะ
ยังเพื่อนยังไม่มาเลย
ดูคน
ยังบอกไม่เสร็จเลย
กูยังกูว่าไม่เสร็จอะ
คนถ่ายเต็มเลย
เอาเลยปะล่ะมึงจะ
เหมือนเหมือนเหมือนนั่นเลยอ่ะ
ไลฟ์สดเรานี้ต้องไลฟ์สด
เหมือนถ่ายหนังอนิเมะญี่ปุ่นอ่ะ
เอ้าไม่ไม่ไปได้เหรอ
ฮะ
ไม่ไปไหว้ก่อนเหรอ
ต้องไหว้ทำไมอะไหว้ทำไมอะ
เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้บุญ
ไม่ต้อง
มันไม่ได้บนอย่าง
เราไหว้
เอาเหรอ
นั้น มันจะมาเปล่าวะ
กูอีกแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ทุกคน ทุกคนนะ
กูหู
มองไม่เห็น
กูมาคอลแลบ
จุ่มน้ำได้วะ
ลองไม่เอาอย่าไปอย่าไปเสี่ยงมีประกันปะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีประกันก็ลอง
เอ้า
อายังนะคะอันนี้ก็คือเราเตรียมตัวแล้ว เซตก่อนเซตที่ก่อน
เอาไง
จุ่มเลยไหม
ผ่านไปบ้างผ่านไปบ้าง
ข้างบนมันจะลงมาเปล่า
ข้างบนจะลงมาเปล่า
แล้วตัวนี้เฮียมากแดง
มึงลองทักไปถามข้างบนนี้เสร็จกันยัง เร็วๆก่อนคนจะเยอะ
ไอ้จูมาให้แล้วนะ
เฮ้ยคุณลองไปก่อนคุณไปก่อนให้คุณไปก่อนให้คุณไปก่อน
อุ้ย สาของ ไหน
จะโดนแน่อีเด็กทำอะไรกัน
ไม่โดนไม่โดนเขาผ่านไปแล้ว
ไม่เขารู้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 
เขาถามยัง
เขาไม่ได้ถามเดินไปเลย จะเอาไหม
ฉันไม่อัดวิดีโออยู่หรอ
เออ
จะลงมาหรือเปล่า
แล้วมันถ่ายรูปกันหรือเปล่า
แล้ว
อุ้ยแสงสวยมากเลย
มองไม่เห็นเลยคือมองไม่เห็นเลยอะแต่สวยคือมองไม่เห็นเลย
ลงลงแป๊บนึงแป๊บนึงมันคลิกแล้วมันส่งไม่ได้เข้าใจไหม มันกำลังวุ่นวายกันอยู่ต้องลงมาจะลงมา
ได้ไงใช่ไหม
ไม่สวยหรอก
เอาไม่ถ่ายใหม่ถ่าย
เอ้ยกูถ่ายแบบถ่ายซ้อนวิดีโอ
ไม่มึงมึงมาถ่ายผมถ่ายรูปดิ
ไม่เห็นรูป ไม่เอา
ถ่ายรูปให้บ้างดิ
ก็เนี่ย
มึงต้องเซลฟี่
มันก็แค่น้ำในสระตอนเด็กๆกูลงคลองหลังบ้านกูลงมาแล้ว
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
มันมันมันกลับมันกลับ
นี่อ่ะ
ก็คน
จอไงวะ
ก็คนสวยถ่าย
ไอโฟนกลับไม่ได้
โจ้ ใช่เหรอ
มึงว่า
อืม
มึงว่าถ่ายไงให้แบบ ถ่ายไหมถ่ายไหมกัน
ให้มันมีความแบบกล้องฟิล์มไม่นี่มาถ่ายให้
แป๊บนึงแป๊บนึงหน้ามาก็เคย อุ้ยมึงเหมือนดาราเลยอ่ะ
มองเห็น กล้องซ้อนกล้องกล้องซ้อนกล้องไอ้เหี้ยมองไม่เห็นว่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
นี่ครับเบื้องหลังนะครับ
อุ้ยกูชอบอ่ะก็คือแบบ
หนึ่งจะเก็บจะเก็บหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มึงมึงถ่ายแบบมึงถ่ายแบบนั้นนี่หว่า
ขอความรู้สึกคนที่ยาวหน้าจุ่มน้ำเลยครับ
ไหน
ก็เฉยๆครับเออ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เราทำตามสัญญาเพราะว่า
ขอเวลาอีกแป๊บเดียว
เราไม่ใช่รัฐบาลไทยเราพูดแล้วต้องมีสัจจะ
โอ้ย
น้ำหวานรัฐบาลไทยอะโบตั้งแต่มต้นอะ
อันนี้เปิดแฟลชปะ
อะไร
อุ้ยทำไม
เฮ้ยหวาน
ต้องถ่ายจากตรงนี้บ้างแบบให้มันแสงแบบเข้าหน้า
แสงมันจะส้มปะแสงมันส้มหรือแสงมันปกติ
สอบเข้ามาได้จะแก้สักอย่างลืมจำได้ไปแก้ไปแก้ผ้า
อ่ะดิมีอะไรให้แก้แก้ดิ
มึงเพื่อนมาถึงอ่ะ
แก้เดิน
วิสวย
มาแล้วน่ะ
หลับตา
เจ๊ตองเจ๊ตอง เอ้ยใส่ผมอีกกลุ่ม
มาแล้วมาเร็วค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าเอากกว่าที่คือ
กระแต กระแตบอกครู
ใช่เลย
เอาตรงนี้นะไม่มีบัว
เอาจริงวะเอาจริงวะเอาจริงวะ
เอาตรงไหนเลือก
เอาจริงดิอย่าเพิ่งนะ
เอาเลยนะ
ถามจริง
เอาทิ้งเอาที่
อ่ะค่ะหนึ่งสองสาม
เอาเลยนะ
พูดด้วยเอ่ยปากเลย
บอกว่า
วันนี้ผมจะมาแก้บน
วันนี้ผมจะมาแก้บนให้ ให้นายสหรัฐพงษ์เกษมที่สอบติดวิศวะไฟฟ้ามสวนะครับ เอาเลยนะเอาเลยนะ
อันนี้ เดี๋ยวใกล้ๆมาดิ
หนึ่งสองสาม
นานปะ
อุ้ย ไอ้ยี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไป
ใครมอง
ไปทางหน้า เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ
สบายสบายครับสบายสบาย
แก้บนครับ
เอา
จริง
ไม่ใช่หน้าจุ่มน้ำค่ะ
หน้าจุ่มน้ำสามครั้ง
เปล่าไม่ได้เพื่อนติด
เพื่อนเพื่อนติดวิทย์วาค่ะ
มหาลัยครับ วิศวะครับ
ไฟฟ้าค่ะ
โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
ทำไม
อาจารย์เลี้ยงครับ
ไหนดิ
อาจารย์เลี้ยงครับ
ยังไง
เสร็จแล้วเหรอสามครั้งอ่ะ
เออ
แล้วเราจะแล้วเราอยากจะแก้ด้วย
สามครั้ง แต่แต่ติดใจแต่เลยเราเนี่ย
ไปแล้วหมาเลยพี่
เออไปวิ่งต่อเลยใครแก้บนอะไรไว้อ่ะ
เออใครบนอะไรอ่ะ
เอาดิ อุ้ยเชี่ยเท่ว่ะ
เออร้อน เฮ้ยแต่มันไม่มีคนนะเว้ยแก
ดีครับ
นี่ว่ามึงแก้วิ่งทำอะไรเนี่ย
มันบนแต่มสามอะ
โอ้ยต่อไปครับ
เอาดิ
บนว่าอะไรอะกระโดดน้ำไหม
อุ้ย โอ้โห
แรงนะปลาตายนะ
รองปลาตายนะเรื่อง ปลามีร้อยตัวตายแล้วแปดสิบตัวเราจุ่มหน้าสามครั้งเนี่ย
นี่นี่ใครจะไปห้องน้ำอะรีบไปเลยปะ
ทำไม
กูนี่แหละอีดอกสวยปะ
มึงถ่ายต่อวะ จะถ่ายต่อวะ
นี่ถ่ายอะไรเนี่ยปกติหรือว่า
ปกติ เอาให้มันดูก่อนเป็น
อืมผม
อย่างเท่เลย
จะไปห้องน้ำไหมอ่ะ
ไหนดิ